ใช้งบก่อสร้างไปถึง 13 ล้านบาท แต่ว่าภายหลังกลับถูกปล่อยทิ้งร้าง แล้วก็ยังปล่อยให้คนมาขโมยเอาทรัพย์สินไปขายจนแทบจะไม่เหลือเค้าเดิม ก็ไม่แปลกนะครับที่จะถูกชาวบ้านเขาตั้งคำถาม นี่คือสภาพของโรงฆ่าแพะในจังหวัดสตูลที่ก่อสร้างมาด้วยภาษีของประชาชนครับ นี่ครับ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอาคารของโรงฆ่าแพะ เพื่อที่จะส่งเสริมกลุ่มอาชีพเลี้ยงแพะให้ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลควนโพ อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ใช้งบประมาณก่อสร้าง 13 ล้านบาท ตอนนี้ถ้าดูจากภาพก็จะเห็นชัดเลยนะครับ เหลือแค่โครงสร้าง มีเสา มีหลังคาฝ้าเพดาน แล้วก็ผนังที่ผุพัง ส่วนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า วัสดุเหล็กเส้น สเตนเลสต่างๆ แม้แต่กลอนประตูนี่ก็ยังถูกถอดเป็นรูโหว่นะครับ ในห้องน้ำเหลือแต่โถสุขภัณฑ์ครับ ผู้นำชุมชนให้ข้อมูลว่าเดิมอาคารหลังนี้ใช้เป็นโรงฆ่าแพะที่มีมาตรฐานดีเลยนะครับของจังหวัดสตูล ซึ่งปศุสัตว์จังหวัดขออนุมัติงบประมาณจัดสร้างขึ้น หลังสร้างเสร็จอาคารก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ แต่พอเวลาผ่านไปพบว่าถูกงัดแงะขโมยของเอาไปขายบ่อยครั้ง เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแล ส่วนตัวก็มองว่าจริงๆโครงการนี้มีประโยชน์ต่อชาวบ้าน แต่ปัญหาก็คือไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบครับ
สร้างสมบูรณ์มาก พร้อมที่จะดำเนินการในเรื่องของการเชือดแพะ จำหน่ายได้ แต่ไม่ทราบว่า ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับงบประมาณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีการดำเนินการใดๆหลังจากผมได้รับการแต่งตั้งมาประมาณ2 ปี มีการแจ้งว่ามีการงัดแงะ
แล้วทำไมถึงไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแล เรื่องนี้นายบุญมาโดยพิลานายกอบต.ควนโพชี้แจงว่าโครงการนี้ไม่ได้อยู่ในความควบคุมดูแลของอบต.นะครับ แล้วก็พยายามจะติดต่อไปยังธนารักษ์และปศุสัตว์จังหวัดแล้ว พบว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นงบพัฒนาจังหวัดที่ลงมาที่ปศุสัตว์จังหวัดสตูล ประมาณต้นปี 2551 ถึง 2552 และมีการโอนอาคารทรัพย์สินไปที่ธนารักษ์หลังจากได้รับตำแหน่งนายกเมื่อปีที่แล้วก็เดินเรื่องขออาคารทรัพย์สินดังกล่าวมาอยู่ในความดูแลของอบต.แต่ไปติดขัดที่ระเบียบจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถถ่ายโอนมาได้ ด้านนายชาตรีณถลางรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลบอกว่าโครงการนี้เกิดจากความต้องการของพื้นที่นะครับ จึงมีการบรรจุเข้ามาเป็นแผนงานโครงการที่ใช้งบประมาณของทางราชการ เพราะโดยหลักการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยจะต้องมาจากความต้องการของโครงการอยู่แล้วจะต้องเป็นสิ่งที่ตอบสนองต่อการพัฒนาหรือว่าส่งเสริมอาชีพ ให้มีการจ่ายเงินไปแล้วก็ต้องเกิดประโยชน์ด้วย การปล่อยให้ทิ้งร้างมานานไม่แปลกที่จะกลายเป็นข้อสงสัยแหละครับ
นะครับแต่เข้าใจว่าในเรื่องของการส่งไม้ต่ออะไรกันหรือเปล่านะครับว่า คนเก่ากับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ ของเราเนี่ยมันก็มีการโยกย้ายอะไรกันแล้วก็ มันคนใหม่มาเนี่ยจะไม่ได้รับลูกต่อหรือว่ายังไง แต่ก็มันก็แปลกอะ <laughs> ว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะว่า
พร้อมกับยืนยันด้วยนะครับบอกว่าการถ่ายโอนปกติเนี่ยสามารถทำได้นะครับส่วนใหญ่ในส่วนงบประมาณจังหวัดก็ต้องถ่ายโอนไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดูแลกรณีนี้ไม่น่าจะเกิดจากการคอร์รัปชันแต่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการประสานงานกันระหว่างหน่วยงานหรือไม่ครับ